หักเบิดหักเบิด หักเบิดหักเบิด หันหักเบิด <laughs> คืนคืนคืนสองงวดมาเบิดแล้วก็คืน เออ ครับพี่น้องครับตอนนี้ก็คือ ฝนหยุดตกแล้ว บัดนี้คือมาตกอีกเนาะตัวเนาะ อ่า หลังจากปล่อยมันตกไปโดนคักเติบ แต่ก็ดีมื้อนี้เป็นตลาดมันเป็นอยู่ตลาดเพื่อนนี่เป็นร้านปูนอย่างดีโอ้โอ้โอ้ เอาเลยครับ นี่มันเป็นปูนแบบนี้ครับเขาเคยมาเที่ยนึงแล้ว แสดงว่าตั้งเวทีบ่ได้ระดับเก่าเด้บ่เนี่ยโต ตั้งเวทีบ่ได้ระดับเก่าบ่เนี่ย สวัสดีครับยอดชาย เพราะว่าคันตั้งเที่ยวก้อนนี่เสานี่มันอยู่กลางห้านเด้ เนี่ยกับเสานี่ได้เนี่ยเสาไฟนี่ เออนี่อยู่กลางห้านพอดีเลย พูดเหรอ เอาไหมดู แต่เอาไหมดูล่ะ แต่ว่าจะเฮ็ดดูเฮ็ดแบบเมื่อกี้เนี่ย อันนี้มันอยู่ถึงทัดนี่ถึงทัดนี่ถึงทัดอันนี้สองตัว
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับที่บอกท่านเจ้านางยูซีดีกว่าท่าน เอาไว้ข้างจอนะป๊า เออเอาเอาเออค่อยๆมาอังเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยมาเลี้ยนเอาดอกนั่นละ ไว้บอกขึ้นปีนไปถึงทัดนะมา ยินดีน้ำทีมบลับบนอนครับมื่อนี้พี่ร้อง ซื้อหัวหน่อยให้ตัวหนึ่ง
โอ้ขอบคุณครับ
ขอบคุณพี่ร้องเนี่ยขอบคุณพี่ร้องนะครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณพี่ร้องครับขอบคุณ
ขอบคุณพี่รองครับขอบคุณพี่รอง
ได้กินงัวอีกตัวหนึ่งมื่อนี่ ซื้อให้ตัวหนึ่งเลย
เราไปถอดเป็นไปก่อนเป็นก่อนยางมัน
ก็ตกเวลานี่ก็ดีครับตกว่างันมันเซาไปแล้วตอนนี้ฟ้าแจ้งดีก็เมื่อวานนี่หลายครับ ดีกว่าเมื่อวานนี้เยอะ เมื่อวานนี้เอาไม่ได้เลย ตกเบิดมือยังคำ ร้านปูนอย่างดีร้านปูนอย่างดี
ต้องสูบยาเลยต้องต้องไปสูบน้ำเลย
วางไหนก็
เป็นต้องสูบยากันที่ดีได้
เสาสูบยาไม่ได้สูบน้ำไข่เลย
แมน
เบิดคนขอเลยป่ะนี่
แล้วคนขอเลยมาดิ
โอ้ยจะไม่ได้เสาเลยเจ้าป่ะนี่
แมนครับ
<laughs> โอ้เจ้านี่มาทันนะวะ <laughs> เห็นรถเสาสูบยาแล้ว ไข่ก็เลยไม่ค่อยได้สูบเลยสองเนี่ยตันหาคนขอไม่ได้ เออเจ๋วเจ๋วเจ๋ว เจ๊โฮมเจ๊กรสวัสดีค่ะ
ดีจ้า
สวัสดีจ้าสวัสดีจ้าสวัสดีจ้า
ฝนเขาตกแล้ว
วันนี้คงจะได้เล่นอยู่หรอก
แมนเป็นตะมวนพ่อมือเนี่ย
แมนค่ะสถานที่หมอขนาด
เพราะว่า เขาได้ล้ำอยู่หมองอย่างที่ทุกมือกับใครเนาะ
แมนแต่คันพ่อแบบนี้นี่โอ้ย
ก่อนไปล้ำมือหนึ่งแล้วก็ต้องมันอัน มันอันนี้แล้ว
บ่มีกี่ตมพอ
เออว่ะ
มาได้จ้าเหมือนแรกมาได้ค่ะ
ครับ
มามวนน้ำกันนะจ๊ะ
หลายคนกับไทยมองนั่นมองนี่เนาะอาจจะบ่รู้ว่าเอ๊ะอันมูนี่เพิ่นมัดไว้จังได
อืม
เอาจากก่อนที่ได้เบิ่งได้เพิ่นมัดแบบนี้
ตลาดเมื่อเมื่ออ่ะผู้ผู้ออกแบบประเทศเป็นบ่
ก็ใส่แต่บอก
อ่าก็คือ
เจ๊ก่อน
รวดเร็วกระชับ
ว่าเจ๊ก่อนว่าเบิ่งเจ๊ก่อนว่าเบิ่งเจ๊ก่อนเห็นมือเดียวตาเดียวเบิ่งตาเดียวแป๊บเห็นเป็นเบิดลงมาเห็นเป็นเบิดเลย
เงินบ่ โอ้ก็เฮ็ดจนว่า
อืม
จะปีแล้วเนาะ
จำเอาเลยว่าเป็นตัวไหนตัวไหนตัวไหนแต่ปุ๊บเข่าเทเดียวเลย
อืม
ไม่ได้ไม่ได้ มันก็เป็นลูกมือจ้า
ครับ หลายคนอาจจะบูโอ้เพิ่นเอามัดไว้จังไดเพิ่นเอาไปแปะจังไดนะ
ญาติมันหลุด
ส สเต็ปเปิลอันเดียวอยู่ได้เบิดหัน
ดูแลเบิดห่าน
ถ้าว่าดีคือรุดรุดหนาเวทีเลยจ้าการแสดงตอนแสดงนี่รุดเลย
อืม
เนาะเฮียบิลงมาเดี๋ยวเนาะ
ว่าละเอียดที่ดี
แม่ถ้าบ่ละเอียดเราขันเขาประกวดประเทศ
ครับ
มันจะพังตอนแสดงเลยจ้า
เขาก็ล็อกกันไว้ข้างในเห็นบ่บัดนี้
ใช่
เพราะว่าเด็กหน่อยมันเขาเต้นแห้งเด้
ครับ
เขาก็ต้องล็อกเบิ้งล็อกไว้
สอน้อยเต้นสุดเวียงเลยเห็นบ่
แม่น
ปีนี้เต้นสุดเหวี่ยงนะคะปีนี้ปีนี้นะปีนี้หาวแล้วจ้าว่าว่าเสาดอก
ห่าวคักเนาะ ห่าวไปแต่คอนไว้พี่ละ
หาวตะควัดไว้ <laughs> แม่นเขาว่ากับหาวก็เก่าด้วยจ้าปีนี้
<laughs> เห็นบ่
แม่น
อืมบ่เป็นเพราะได้หมานไม่หมานไหลบ่เนาะคือได้ห่าวเจ้
หาวก็เก่า โอ้ยช่วงนี้ว่าเดี๋ยวออกว่าได้มานะจ้าออกงานใหม่อยู่
ที่
<laughs> เทียมอยู่
ที่เชียมอยู่
เทียมเทียมอยู่จ้า
เพราะว่าถือก็ฝน
นั่นเดี๋ยวเอาไม่ช้าๆได้ไหมเออทั้งพี่
เพราะว่าถือก็ฝนนะก็เลยก็เลยไม่ได้ดอกหากิน
อืม
หากินแมงเมาบ่
ครับ <laughs> นั่น เห็นบ่ นั่นท่าน
นี่ต้องยิงตัวสองตัวสองจะล็อกตัวแรกมาล็อก
ท่านนี่ ครับนี่อยู่ได้
แมนดูแล้วตัวสองเพิ่งจะล็อกให้เขา
อืม ครับสเต็ปเปิลตัวเดียวอยู่ได้เบิดหัน
เวลาเรือมันก็เสียเขาก็ดึงพุดๆออกมาจ้า
เวลาดึงเขาดึงออกง่ายนะลื่นๆปุ๊บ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 
อืม
เวลาเรือก็จะเร็วจ้ามันจะไม่ได้มา
ยามลมมักออกง่ายกันลึบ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 
รุดออก
อันนี้ก็เร็วคือกันจ้ะ
นี่ก็เลี้ยวกันดิ
น้ำลมมาแกลเราไปเหมือนเลย
ตัวไปตัวมันเนี่ยกันสั้น
ส่วนมากกันตารางนี่เห็นบอกหรอกค่ะ
ไปซื้อไหม อยู่ในแต่บัญชีมีป่ะมันมีแต่เงินในบัญชี
มีในบัญชี
เออไปไปสแกนจ่ายแล้วก็ว่า
ส่วนมากกันโมนี่มันจะบ่ออกมาง่ายมันจะออกจากข้างบนค่ะ
ซื้อจากโลพอดี
หืม
ที่อืม อืมซื้อไม่เพิ่น เออแล้วก็เอาเครื่องในหมูมาให้บอสให้อย่างว่า
อืม
จ้ะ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  เออ
ว่าเงินไหนซื้อเนี่ยสิ
ซื้อเนี่ยครับซื้อเนี่ย ซื้อเนี่ยซื้อหมูซื้อ เนื้อให้เมียสุภาพกินน้ำ
ประมาณต้องออกร้านเบิร์ตอนนั้นกินหรอค่ะ
ครับ อันนี้ก็พี่ร้องด้วยให้มาอีก
แมนพี่ร้อง
ขอบคุณนะจ๊ะขอบคุณนะจ๊ะ
ครับ
คุณพี่ร้อง
กินไปอย่างน้ำเนาะ
ครับ
เมื่อวานแกงดื่มเมื่อวานอย่าง
ตลอดดิ
ก็ให้
แม่
พี่
ตลอด
ตลอดตลอด
สาว เราไม่เคยลืมผู้อยู่เบื้องหลังจักเจีย
พี่ร้องจากเดนมาร์ก
ได้แกได้กินตลอด
ครับ
เพิ่นเคยเห็นน่ะเจ๊กอกับเจ๊หัวเพิ่นเคยว่าบ่
นะจ้า
เพิ่นเคยเห็นบ่
เห็นเพิ่นเพิ่นก็เห็นน้ำดีละ
เจ๊
เมียน
ผู้ผู้ผู้เบิกเบิกจังซี่นะ
ครับ <laughs> ครับ เอาพี่น้องมาให้กำลังใจกันหลายๆครับอยู่ตลาดหัวถนน บางพลีบอกเขาเอิ้นเนี่ยเจ๊ก่อนบางพลีด้วยเนาะเมน ตลาดหัวหัวถนนบางพลี โอ้เสียพันได้ของเขาบ่เจ้าเนี่ยเสียงบ่ได้เนาะ บ่หายแล้วเนาะสบู่ยาสีฟันบ่หายแล้วเนาะ แม่นบ่บ่แม่นเมาแล้วหลงหม่องว่าบาดนี้ เออ
ต่อกันแล้ว ห้อยม้วนเอาขึ้นไหมครับเอาขึ้นโคกไหม
มันนั่นเลี้ยวๆไปหาว่าสมบัติหายแต่กระเป๋าตังค์บ่หายได้หายแต่แฟบสบู่ยาสีฟันซั่นมา เออ เก่งไหนหายบ่บ่หายพะนะ <laughs> เอาโอเคครับพี่น้องพ่อกันมือแรง อยู่ที่กัดนี่แหละตลาดหัวถนนเขาเอิ้นยังก็
ขจรวิทย์ถนนขจรวิทย์
ปากซอยขจรวิทย์
ปากซอยขจรวิทย์
ปากซอยขจรวิทย์บางพี
บางพี่ครับ
ครับเอาพี่น้อง <laughs> บางบ่อิ่ม <laughs> บางบ่อ้วน ครับ บัตรออนไลน์กันยังอยู่คือเก่าพี่น้องร้อยเก้าบาทครับทักเฟซนุ่มโจทักสาวน้อยเป็นแฟนเพจคือเก่าสำหรับคลิปนี้ฝากพี่น้องซ้ำนี้ครับขอบคุณครับ